มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าขอกล่าวว่าสบายดีสู่คน มื้อนี้ลิงเมเมนู เมนูมื้อนี้ กินอาหารของสูง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงมาเด้อค่ะผู้ใดกินเป็นเอิ้นสู่ผู้สู่คนที่กินเป็นผู้ใดกินบ่เป็นกะ บ่เอิ้น <laughs> ก่อนอื่นเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อครับ มาเด้อ แกงใส่เห็ดบด ใส่เห็ดบดใส่ผักหวานไข่มดแดง มื้อนี้กินของสูงมื้อนี้ ไปเด้อพี่น้องจวดจัดน้ำลิงเด้อ มาลงมือกันเลยข้าวเหนียว ห่อหนึ่ง มาใส่กระติบ เด้อ จวดจัดกันเลย โอ้กินของสูง อื้อหือ ลูกโดดก็ไม่ อืม แซ่บสมราคา อื้อหือ แกงใส่ผักนางตู ผักหวาน ผักติ๋ว แซ่บอย่าบอกใครเด้อ <laughs> มาเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อครับ อย่าถิ่มอย่าป้ากัน เบิ่งกันจบเจือ บ่ว่าสิอยู่บ้านใดประเทศใด เฮาก็พี่น้องกันเนาะครับ คนคือกัน ให้กำลังใจกัน อื้อหือ อย่าสุไลลืมถิ่ม บักลิงลิงคนบ่หล่อหลายเด้อ ยามพะนางขาดถูยังจะได้ครูลิงสันดอกว่า หยอกหยอก อืม หักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าสุไลถึกน้ำคืออย่าสุไลแตกหมางคือน้ำถึกข้าวเหนียว ให้กลมเกลียวกันหมั่น ฮักแพงกันคือน้องพี่ สิ่งดีๆที่ให้ได้กำลังใจนั่นแม่นแน่นอน ว่า อืม แซ่บ อืม ไข่มดแดงของหายาก ของ ของดีอันราคาแพง อื้อหือ กินของสูง สิได้สูงสูง ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเด้อพี่น้องเฮา นักเบ้าก็ให้แบ่งกันเด้อ อืม ยินดีรับฟัง ยินดีรับฟังทุก ทุกคอมเมนต์ เพื่อนใหม่ที่มาติดตามให้ลิงเล็กกะ อดใจรอจักหน่อยเด้อครับ ลิงจะไปตามกลับให้ไปแน่นอน กำลังใจของบริสุทธิ์บริหา ให้กันได้ด้วยใจ เจ้าตามข่อยข่อยตามเจ้า ฮักแพงกัน มีหยังแบ่งปันกันกิน เนาะครับ อืม แต่ลิงว่า ยอดติดตามมันขึ้นขึ้นลงลงเป็นคือกันบ่ครับพี่น้อง ส่องลิงก็เป็น ขึ้นขึ้นลงลงก็อดทนเอาแล้วพี่น้อง คอยใจคอยไป ให้กำลังใจกัน เจ้าตามคอยคอยตามเจ้า เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จเอง บ่มีไผเริ่มจากร้อย ทุกคนเริ่มจากศูนย์เบิดกัน เป็นเบิดสุคน เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ สู้สู้ อื้อหือ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ใส่เห็ดบดมาโต หม้อนี่ราคาแพงที่สุด มาแกงสู่พี่สู่น้องกิน อื้อหือ ห้องลิงอยู่แคมทางเสียงรถเสียงคนขายของวุ่นวันวุ่นวันขออนุญาตนะขออภัยนำเด้อครับ เสียงรบกวนหลาย อิ่มแล้ว เลี่ยงสิขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เด้อครับจังได้ก็เป็นกำลังใจให้กันแน่เนาะ รักกันนานๆเพื่อนกันตลอดไป สู้ๆ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ